สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ เอาวันนี้เรามาดูกันหน่อยว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย กำลังสั่งการอะไร นะมาฟังเสียงของจิตใต้สำนึกของคุณกันหน่อยเนาะว่าเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณเลยเนี่ยเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรนะ สั่งการอะไรคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคนะ เช่นเดิมเป็น Random พลังงานโดยรวมนะ ดวงโดยรวมนะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ แต่ถ้าไม่เชื่อปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปดีๆ พลังงานของความโชคดีคลื่นพลังงานบวกของช่องเรานะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนด้วย ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ เรามาดูกันซิว่าจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย กำลังจะบอกอะไรคุณนะคะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นพลังงานของคุณเป็นตัวตนของคุณนะ เป็น energy ของคุณนะ ถ้าใบแรกพลังงานตรงคุณดูต่อนะดูให้จบ แต่ถ้าพลังงานใบแรกไม่ตรงคุณจะปิดคลิปเลื่อนผ่านคลิปก็ได้ หรือคุณจะดูต่อเพื่อเป็นวิทยาทานก็ได้นะคะ อ่ะ ดูเพื่อเป็นความรู้เนาะ <laughs> อ่าดูเนาะดูเนาะดูซิว่า จิตใต้สำนึกของคนที่ดูคลิปเนี้ยเขาอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรกับ ร่างกายของเขาบ้าง กับตัวตนของเขาบ้าง และพลังงานตัวตนของคนที่ดูคลิปนี้อยู่ในตอนนี้คือ โอ้โห เป็นพลังงานของ Seven of Coin เป็นเจ็ดเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่กำลังรอคอย บางคนรอคอยการเงินเลยโดยตรง บางคนกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต หรือกำกำลังจะได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจหรือน่าชื่นใจ หรือบางคนกำลังรอคอยกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คือมันเป็นพลังงานของแบบ การพิจารณา การพิจารณาในผลที่คุณลงมือทำผลตอบรับในสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงเอาไว้ ผลลัพธ์ที่คุณกำลังจะได้ณจุดนี้นะอ่าหลายๆคนกำลังลุ้นว่าผลลัพธ์ออกมาจะโอเคไหม ชื่นใจไหม มีกำไรไหม ได้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ การเก็บเกี่ยวผลผลิต ผลผลิตที่คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยว หรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้ คุณกำลังจะได้ในสิ่งสิ่งนั้น คุณรอคอยมันอยู่ เออ รอคอยมันอยู่ ชื่นชมมันอยู่นะ อ่ะ ไพ่ Seven of Coin ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ มาเลย มาดูต่อสี มาดูต่อสีว่า จิตใต้สำนึกของคุณหนู หลายๆคนสะสม การสะสมการลงทุนเนาะ นะ คือคุณสะสมพลังงาน สะสมแรงบุญ สะสมบารมี สะสมความรู้ สะสมอะไรไว้เยอะแยะเลย ลงทุนลงแรงอะไรไว้ เออ จิตใต้สำนึกของคุณอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณนะ กำลังสั่งการอะไรคุณอยู่นะตอนนี้ด้วย โอ้ หนึ่งถ้วย มันคือความสมหวังนะ จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่า คุณกำลังจะได้ชื่นชม ในสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณปรารถนา คุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณ มีความรู้สึกว่าคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีความรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้สมหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง จิตใต้สำนึกพยายามสื่อพยายามบอกพยายามสั่งการคุณว่า เออ คุณจะได้แล้ว คุณจะได้จริงๆ คุณจะสมหวังจริงๆนะ จากสิ่งที่คุณเซนได้ จากสิ่งที่คุณรู้สึกได้ อ่า คุณไม่ได้คิดไปเอง อะไรประมาณนี้นะ อ่ะ จิตใต้สำนึกนะ กำลังจะสื่อกำลังจะบอกอะไรคุณอีกในช่วงนี้นะ อ่า เป็นไพ่ The Chariot อ่า คุณมาถูกทางแล้ว คุณมาถูกทางแล้ว คุณทำถูกแล้ว คุณถูกต้องแล้ว คุณกำลังจะไปถึงเป้าหมาย คุณกำลังจะไปถึงเส้นชัย คุณกำลังจะไปถึงฝั่งฝัน คุณคือคนเก่ง คุณเก่งกว่าที่คุณคิด คุณมีพละกำลังมากมาย คุณผ่านอะไรมาเยอะแยะ The Chariot คุณคือวีรบุรุษของฉัน คุณคือวีรสตรีของฉัน คุณ คุณคือนักรบผู้แข็งแกร่งของฉัน นี่คือจิตใต้สำนึกของคุณที่พยายามสื่อพยายามบอกคุณนะ อ่า จิตใต้สำนึกของคุณอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณอีกเนาะ อ่า เป็นไพ่ อ่า อัศวินถือดาบเนี่ย คุณเป็นคนสู้ คุณเป็นคนลุย นะ อย่าท้อ อย่าท้อ จิตใต้สำนึกบอกว่า อย่าท้อ ถ้าหากแม้นว่าระหว่างทาง อาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรค หรืออาจจะไม่ราบรื่นบ้าง ให้ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตคน มันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตมนุษย์ จงสู้จงลุย เพราะคุณคือคนเก่งของฉัน คุณคือนักรบของฉัน คุณคือวีรบุรุษของฉัน จงมีกำลังที่จะสู้ลุยมันต่อไป ในสิ่งที่คุณตั้งใจ เพราะคุณจะทำได้จนถึงฝั่งฝันและเส้นชัยของคุณ นี่จิตใต้สำนึกนะพยายามบอกคุณประมาณนี้ จิตใต้สำนึกของคุณนะพยายามสั่งการพยายามบอกอะไรคุณอีกนะคะอ่าเป็นไพ่สี่ดาบเห็นไหมเป็นไพ่สี่ดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามท่านเขาพยายามบอกว่า จงรักตัวเองจงรักษาเยียวยาแผลใจของตัวเองจง รักษา เนื้อรักษาตัวของตัวเอง จงรักษาความรู้สึกของตัวเองนะ no สน no care กับคำพูดคนจากลมปากคนหรือ no สน no care พวกบ้าน้ำลายอะไรประมาณนี้ได้แล้วจงสู้จงลุยจงอย่าท้อจงอย่าหยุดนิ่งเหนื่อยก็พักแต่อย่าหยุดอ่านะเขาบอกเช่นนี้นะสี่ดาบคือการพักการพักการนิ่งการสงบการฟื้นฟูการแบบ รักษาเนื้อรักษาตัวอะไรเงี้ยรักษาพลังงานภายในให้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ อ่าเมื่อหายเหนื่อยเมื่อพักฟื้นแล้วก็จงลุกขึ้นสู้ต่ออะไรประมาณนี้ จิตใต้สำนึกของคุณพยายามสื่อพยายามบอกพยายามสั่งการอะไรคุณอีกณตอนนี้นะคะ อ๋อเป็นพลังงานของไพ่เดอะฟูลการหลุดพ้นเห็นไหมจงมีชีวิตที่อิสระจงมีความสุข นะอยากทำอะไรอยากอะไรอย่างเงี้ยจงเป็นอิสระจงให้อิสระ กับตัวเองอย่าขังความรู้สึกของตัวเองไว้เห็นไหมพลังงานสี่ดาบอย่าขังความรู้สึกของตัวเองไว้หรืออย่าขังความรู้สึกของตัวเองเพราะคำพูดหรืออ่ากลัวสังคมอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนนะอันนี้อันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งบางคนนะแคร์สังคมมากเกินไปแคร์คนรอบตัวมากเกินไปจนต้องขังความรู้สึกของตนเองไว้เนื่องด้วยว่ากลัวสังคมไม่ยอมรับหรือว่ากลัวไม่เป็นที่ถูกใจของสังคมนะแล้วถามกลับหน่อยสังคมให้อะไรคุณ เออสังคมทำให้คุณเสียความรู้สึกสังคมทำให้คุณสูญเสียความสุขสังคมทำให้คุณอะไรอย่างเงี้ยเป็นทุกข์แล้วคุณทำไมต้องแคร์สังคมขนาดนั้นน่ะจงแคร์ตัวเองให้มากที่สุดแคร์ความรู้สึกของตัวเองให้มากที่สุดไม่จำเป็นจะต้องไปแคร์สังคมแบบมากแบบแคร์สังคมจ๋าขนาดนั้นน่ะนะบางคนนะมีความรู้สึกว่า แคร์สังคมมากเกินไปอ่ะกลัวสังคมไม่ยอมรับกลัวสังคมอะไรอย่างเงี้ยคือคือแบบ บางครั้งอะสังคมก็ไม่ได้เข้าใจคุณทุกเรื่องเสมอไปอะเพราะสังคมไม่ใช่ตัวคุณนะถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณที่จะต้องแคร์คือเนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณนะพยายามบอกว่า The Fool อะจงให้อิสระกับตัวเองนะจงแบบ อยากทำอะไรทำอยากทำไปไหนไปอะไรอย่างเงี้ยนะจงคือเหมือนกับว่าจงพร้อมที่จะแบบ ท้าทายอ่ะเออนะพร้อมทุกการท้าทายพร้อมทุกการแข่งขันพร้อมทุกการเผชิญนะเออนะประมาณนี้นะไพ่ The Fool นะการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่จงให้โอกาสตัวเองด้วยจงเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่มีความสุขด้วยนะการหลุดพ้นเห็นไหมการหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่การเป็นอิสระการหลั่นล้าความสุขเนี่ยเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณพยายามบอกตรงนี้นะอ่า อย่าขังความรู้สึกตัวเองอย่าขังใจตัวเองอย่าขังความ อะไรที่แบบขังเอาไว้ภายในลึกๆอะบางคนนะไม่ปลดปล่อยออกมาไม่ปลดปล่อยขังเอาไว้เห็นไหมไพ่สี่ดาบ ฟื้นฟูฟื้นฟูนะฟื้นฟูนะไพ่ The Fool จึงเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มีความสุขจงใช้ชีวิตที่มีอิสระอ่าบางครั้งก็คือ no สน no care มันบ้างอะไรประมาณนี้อ่ะดูต่อสิว่า จิตใต้สำนึกของคุณพยายามสื่ออะไรพยายามบอกอะไรคุณอีกนะ อ่าเป็นไพ่หนึ่งดาบ เนี่ยจงมั่นใจจงเข้มแข็ง อ่าจงชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองชัดเจนเคารพการตัดสินใจของตัวเองมั่นใจในตัวเอง แล้วทุกสิ่งอย่างจะดีเห็นไหมชัยชนะความสำเร็จความชัดเจนสิ่งที่ดีความสมหวังกำลังจะเกิดขึ้นจิตใต้สำนึกของคุณกำลังจะบอกอะไรคุณอีกนะตอนนี้ อ่าไพ่แปดดาบ อย่าอึดอัดอย่ากังวลอย่ากลัว อย่าคิดว่าทำไม่ได้อย่าคิดว่าไม่มีทางออกอย่า อย่าอยู่ในสิ่งที่แบบ วนอยู่กับเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะอืมไม่แบบคือเข้าใจไพ่อะแต่ไม่รู้จะอธิบายให้ให้ฟังยังไงอะนะแล้วจิตใต้สำนึกบอกว่าทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้นะเออประมาณนี้ เดี๋ยวจะเจอทางออกเดี๋ยวจะมีทางแก้เอออย่าไปรู้สึกกลัวอย่าไปรู้สึกกังวลอย่าไปรู้สึกเครียดอย่าไปรู้สึกไม่สบายใจอย่าไปรู้สึกอึดอัดเออเปิดให้มันโล่งโปร่งเธอกำลังจะมีทางออกเธอดวงเธอกำลังจะได้หลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเห็นไหม อาจิตใต้สำนึกของคุณ อยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณอีก เฮ้ยเหมือนจิตใต้สำนึกของคุณนะมันพยายามให้กำลังใจคุณนะ มันพยายามแบบเยียวยาคุณนะ มันพยายามบอกให้คุณนะลุกขึ้นสู้ มันพยายามบอกให้คุณเข้มแข็งอะไรประมาณเนี้ย เหมือนจิตใต้สำนึกของคุณพยายามบอกเช่นเนี้ยอะจิตใต้สำนึกของคุณพยายามสื่ออยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณอีก อ่าเป็นไพ่ The Empress เธอได้รับการ support เธอได้รับการช่วยเหลือนะ เธอได้รับการสนับสนุนอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ชีวิตเธอกำลังจะได้หลุดพ้น ชีวิตเธอกำลังจะได้มีความสุข ชีวิตเธอกำลังจะได้มีทุกสิ่งอย่าง ชีวิตเธอกำลังจะได้ครบ มีครบทุกอย่างอะไรประมาณนี้อ่ะจิตใต้สำนึกของเธอนะพยายามบอกว่าให้เธอเนี่ยจงหลุดพ้นจากความกลัว จงหลุดพ้นจากอะไรที่รู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายใจ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข ดุจมหาราณี ผู้มีครบทุกสิ่งอย่าง จิตใต้สำนึกพยายามอยากจะบอกเธอว่าอย่ารู้สึกขาด อย่ารู้สึกว่า เออเขาเรียกยังไงอะจงรู้สึกว่าเรามีครบแล้วทุกสิ่งอย่าง แล้วความครบครันที่เรารู้สึกว่ามันครบแล้วมันไม่ได้ขาดเนี่ย มันก็จะมาอะไรประมาณเนี้ย อืม จิตใต้สำนึกของคุณพยายามอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนะคะอ่าไพ่เก้าถ้วยเนี่ยเห็นไหมจงมีความสุขเก้าถ้วยมันคือความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเธอทำได้ตามที่จิตใต้สำนึกของเธอสื่อมา แล้วทุกสิ่งอย่างจะลงตัว แล้วชีวิตเธอจะมีความสุขที่สุด อืม จิตใต้สำนึกของคุณอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรกับคุณอีกนะคะไพ่เอ่อ The High Priestess อืม The High Priestess การศึกษาการเรียนรู้ภูมิปัญญา การค้นคว้าคำแนะนำแม่หมอแม่หมอพ่อหมอ <laughs> แม่หมอพ่อหมอผู้มีพลังมีเซนส์ลางสังหรณ์อ๋อลางสังหรณ์ความโอ้ยจิตใต้สำนึกจริงๆนะไพ่ The High Priestess เนี่ยคือพลังเป็นไพ่ของพลังงานที่อยู่ภายในอ่ะโอ้ยจิตใต้สำนึกจริงๆนะขึ้นมายืนยันการันตีเลยเด่นชัดเลย The High Priestess เนี่ยคือไพ่ของคนที่มีพลังงานอยู่ภายในอ่าเป็นไพ่ของคนที่มีสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากแล้วเป็นไพ่ของคนเหมือนคนมีเวทมนต์น่ะเห็นไหมถ้าสำรับเนี้ยจิตใต้สำนึกเอ้ยถ้าสำรับเนี้ยสำรับเนี้ย The High Priestess สำรับเนี้ยก็จะเหมือนแบบเป็นแม่มดเป็นเจนนี่เห็นไหมแล้วเขามีตำราด้วยเห็นไหมเขามีตำราด้วยก็คือแน่นอนเป็นผู้ที่มีเวทมนต์วิเศษเป็นผู้ที่เสกคาถาได้เป็นผู้ที่มีมนต์สะกด นะ นั่นหมายถึงว่าการศึกษาการเรียนรู้ อ่า ในสิ่งที่ หุยเธอ เขาพยายามบอกว่าเธอจงใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดพลังงานของความโชคดีและพลังงานของความสุขเข้ามา The High Priestess นะ ใครที่ยังไม่ได้ลองทำลองทำดูนะ โห เซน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  อ่ะดูต่อดูต่อสิจิตใต้สำนึกอุ้ยจิตใต้สำนึกขึ้นมาเลยนะ The High Priestess เนี่ย เทพีพระจันทร์พลังงานลึกลับ พลังงานลึกลับ ศาสตร์ วิชา เวทมนต์คาถา โอ้แรงดึงดูด โอ้ยมันมาตามแรงดึงดูดนะ เอ้ยเหมือนพยายามจิตใต้สำนึกพยายามบอกว่าถ้าเธอดึงดูดพลังงานลบ พลังงานลบก็มานะ ถ้าเธอดึงดูดพลังงานบวก พลังงานบวกก็มา มาตามจิตใต้สำนึกของเธอนั่นแหละนะอ่ะจิตใต้สำนึกของคุณพยายามอยากจะสื่ออะไรถึงคุณอีกอุ้ยหลายใบเกินแม่ จิตใต้สำนึกของคุณพยายามจะสื่ออะไรบอกอะไรคุณอีกนะ เป็นไพ่ Judgment เป็นไพ่ Judgment ดวงเปิดแล้ว นะ ดวงเปิดผลของคุณงามความดี สิ่งดีจะบังเกิดขึ้นชีวิตที่ดีอ่าความสุข อ่าทุกสิ่งอย่างกำลังจะเกิดขึ้น แรงบุญหนุนนำนะพลังงานดีกำลังจะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าอ่าเป็นพลังงานของเธอกำลังจะได้หลุดพ้นจากอ่าเรื่องราวร้ายๆหรือปัญหาร้ายๆหรืออุปสรรคร้ายๆแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณพยายามสื่อพยายามบอกอะไรคุณอีกไพ่สองไม้เท้า อ่าคุณจะมีแบบ อ่าช่องทาง การงานการเงินมีชีวิตที่ดีมีอนาคตที่ดีเกิดขึ้น จงวางแผนอ่าจงอ่าเขาเรียกว่ามีความจัดการบริหารในการดำเนินชีวิตแผนงานหรือว่าแผนชีวิตให้ดีนะคุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีรออยู่ข้างหน้าอ่าจิตใต้สำนึกพยายามสื่อพยายามบอกอะไรถึงคุณอีกห้าดาบไม่ใช่ห้าเหรียญ Five of Coin ใบสุดท้ายเป็นอ่าไพ่แปดเหรียญจงมีความตั้งใจจงขยันหมั่นเพียรจงอย่าย่อท้อเนี่ยจงใช้ความสามารถและพรสวรรค์ที่คุณมีในการสรรสร้างหาเงินหารายได้หรือว่าแล้วก็ตามมาด้วยเด็กถือเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้อ่าอย่ารู้สึกขาดอย่ารู้สึกลำบากเห็นไหม อย่ารู้สึกขาด อย่ารู้สึกลำบาก อย่ารู้สึกว่ามันไม่มี อย่ารู้สึกว่ามันหาไม่ได้ อย่ารู้สึกว่ามันทำไม่ได้นะ เห็นไหมจงขยัน จงตั้งใจแปดเหรียญเนาะแล้วก็มาเด็กถือเหรียญแล้วทุกสิ่งอย่างมันจะลงตัวและเข้าที่แล้วก็มี เออ แล้วก็โชคดีอะไรประมาณนี้ นี่คือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ย พยายามบอกสิ่งนี้ให้คุณ พยายามจูนสิ่งนี้ พยายามป้อนข้อมูลตรงนี้ให้คุณนะคะ โอเค ประมาณนี้นะอ่ะขอให้โชคดีนะคะ ขอให้สุขสมหวังนะ สวัสดีค่ะ